เก้า วิสาลักขิวิมานว่าด้วยวิมานที่เกิดขึ้นแก่นางสุนันทาอุบาสิกาผู้มีตาโต สมเด็จอมรินทราธิราชตรัสถามสุนันทาเทพธิดาว่า หกร้อยหกสิบหก เทพธิดาผู้มีดวงตาโต เธอมีหมู่นางอัปสรแวดล้อมมีชื่อว่าอะไร มาเที่ยวเดินชมอยู่รอบๆสวนจิตรลดาอันน่ารื่นรม หกร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลาที่เหล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ล้วนทรงม้า ทรงรถ ประดับเครื่องทรงวิจิตรงดงาม พากันมาณที่นี้ เข้าไปชมสวนจิตรลดานี้ หกร้อยหกสิบแปด แต่เมื่อเธอมาถึงที่นี่เที่ยวชมสวนอยู่ กายเธองามกระทั่งความงามของสวนไม่ปรากฏ เพราะเหตุอะไรรูปกายเธอจึงงามเช่นนี้ เทพธิดาเราถามเธอแล้วขอเธอจงบอกเถิดว่านี้เป็นผลของกรรมอันใดเล่า สุนันทาเทพธิดาผู้เป็นอัครราชาทูลตอบว่า หกร้อยหกสิบเก้า ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมเทพ ผู้ทรงบำเพ็ญทานมาแต่ปางก่อน ขอพระองค์โปรดสดับกรรมอันเป็นเหตุให้ดิฉันมีรูปงาม บังเกิดในเทวโลกมีฤทธิ์มีอานุภาพ หกร้อยเจ็ดสิบ หม่อมฉันเป็นอุบาสิกามีนามว่าสุนันทา อยู่ในกรุงราชคฤห์ อันน่ารื่นรม เป็นผู้มีศรัทธาสมบูรณ์ด้วยศีลยินดีแจกจ่ายทานเป็นนิจ หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หม่อมฉันมีจิตเลื่อมใสในเหล่าภิกษุผู้ปฏิบัติตรง จึงได้ถวายนุ่งผ้าห่ม ภัตตาหารเสนาสนะ และเครื่องตามประทีป หกร้อยเจ็ดสิบสอง ทั้งได้เข้าจำอุโบสถศีลซึ่งประกอบด้วยองค์แปด ทุกวันสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำและแปดค่ำแห่งปัก และตลอดปฏิหารยปัก หกร้อยเจ็ดสิบสาม สำรวมระวังในศีลตลอดเวลา และแจกจ่ายทานด้วยความเคารพ จึงได้ครอบครองวิมานนี้ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ หม่อมฉันงดการฆ่าสัตว์การลักขโมย การประพฤตินอกใจสามี สำรวมระวังจากการพูดเท็จ และจากการดื่มน้ำเมา หกร้อยเจ็ดสิบห้า หม่อมฉันยินดีในศีลฉลาดในอริยสัจ เป็นอุบาสิกาของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าโคดม ผู้มีพระจักษุมีพระยศ หกร้อยเจ็ดสิบหก หม่อมฉันได้ดอกไม้ทั้งหมด ที่หญิงรับใช้นำมาจากตระกูลญาติเนืองนิด นั่นเองบูชาพระสถูปของพระผู้มีพระภาค หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด อันหนึ่งในวันอุโบสถหม่อมฉันมีจิตเลื่อมใส ได้ถือมาลัยของหอมเครื่องลูบไล้ ไปที่บูชาสถูปของพระผู้มีพระภาคนั้นด้วยมือทั้งสองของตน หกร้อยเจ็ดสิบแปด ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมเทพ เพราะกรรมที่หม่อมฉันใช้มาลัยบูชาพระสถูป หม่อมฉันจึงมีรูปงาม บังเกิดในเทวโลก มีฤทธิ์และอานุภาพเช่นนี้ หกร้อยเจ็ดสิบเก้า อันหนึ่งการที่หม่อมฉันรักษาศีลเป็นปกติ จะอำนวยผลเพียงเท่านี้ก็หาไม่ได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นจอมเทพหม่อมฉันมีความหวังว่า อย่างไรเสีย เราพึงได้เป็นพระสกทาคามี วิสารักขิวิมานที่เก้าจบ